รถบีแห้งนี่ดอรถจอด เราได้ยาม
ใส่ระยามมื้อแลงนี่โลดได้
ยามรอบมาเช้าแล้วก็ ยามไหม อยู่กรอนี่ เฉลยชนมัน ปีปลาเขาก็ได้หลายปีงเติมได้ทุกคนเลยได้สี่ปีง ปีปลาคือเลยชุกมาแล้วทุกคนเลยเอากินข้าวก่อนหิวข้าวแล้วตอนนี้ก็ อืมได้ปลาสี่ปีง เอากินข้าวก่อนเจียวก็เขาตำแล้วแล้วกู นะทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามนะครับชมวันนี้เฮาก็สิได้เดินทางขึ้นป่าทุกคนเลย อืมขึ้นกับหัวหน้าดอนเข้ากับท่านแล้วเนาะมื้อนี้เฮาเขาบุพงไปมัดแล้วก็คนเฮาลานมื้ออื่นสิได้ไปปั้น เฮาไปคืนนึงแล้วก็มาลัดเขาอยู่นาหั่น มื้อนี้นะ เออโหปั้นก็ไปได้ เพราะว่าวันพระวันศีลมื้อนี้นะ ตอนนี้กำลังจะ ปั้นกินข้าวแล้วก็ออกไปเลยมากินข้าวอยู่หัวหน้าดอนนี่ เขาปิ้งหมู ปิ้งหมูเพื่อนหมูป้าได้บ่นี่นะ ปิ้งหูหมูป้ากับตำโทปั้นเขาแล้วเขาจะได้ไปเลย หมอป้าสองคนนะทุกคนในมื้อนี้ อืม มาทุกคนกินข้าวเช้าเดียว กินข้าวจะได้ไปป้าไปละวันมื้อนี้นะ
อืม
ไปสองคนเนาะเนาะ
อืม
นี่ไปลงอยู่หน้านี่
จะเอาหมูป่าจนแห้ง
อ้าวไปนั่นไปเลย
บ่ได้
เป็นเรื่อง
เห็นผู้สาว
แต่ยังเช้า
ได้ตั้งแต่ผู้ขึ้นมักชุนบ่
ที่เขายาแล้วเขาก็ได้ไป
ไปแล้วก็ฮัตตาเนี่ยเออว่ะ
ที่เขายาแล้วได้ไปทุกคนได้ไปกับพวกนาดอนสองคนมาเมื่ออื่น ได้ปั่นเขาไปคืนนึง ปั่นเขาก่อนจะไป หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วก็ท้าโหดาดอนเป็น หาเครื่องตื่นสายเลยนะ เป้า เขาจะได้ไปก่อนนะไปก่อนแล้วก็ไปทาอยู่โคก ทางแววหน้า ไปก็เมย์พาเมย์ไปก่อน เมย์
ป้าป้าเธอกินข้าว
เมย์นี่จะไปหน้านี่นะไปหน้าเลยปะ
ไปแล้วลูกสาวก็ท้าอยู่กินข้าว
เออเขาบุพงจะเพ่นไปมัดข้าวท่ามันนี่นะเมื่ออื่นเราจะได้ปั้นข้าวเลยทุกคนเลยเอาไปป้านี่ก็คืนนึงกลับลงมา
เข้าไปเข้ามา
อืม ญาติเวลาไปนะ ออกไปหน้าก่อนวันนี้ไปท่าหัวหน้าดอนอยู่พุละโคก อืมเฮาได้ออกก่อนหัวหน้าดอนทุกคนเลย ไปท่าอยู่พุละทางแหวหน้าเฮา หัวหน้าดอนหาเครื่องอยู่ ทางก็โอ้ถือว่าสบายเลยเดี๋ยวนี้ตามเบิ่ง ขี่รถจักรไปก็ได้ ทางนะ
โอ้ยมันได้มันได้มันได้แล้ว
ตอนนี้ทายแต่ดอนกับท่านมาอยู่ทุกคนเลย แต่ดอนมามหลังเฮามาก่อนมาแล้วก็เมเวนา ถ้าแต่ดอนเมยละ จะน้อยเรามา เรามาตำลังนะ แต่โดดแล้วเราไปได้เข้าป่ากะแม่นปะฮอด ฮอดเดินแล้วไปจากทุกคนเลย ตั้งแต่ผู้ ฝนฝนตกทางเนี้ยอยู่ตอนนี้ก็ทางก็มันก็ง่ายแล้วนะเราก็ได้ขี่รถจักรไป สองคน แต่ดอนโซนพยายามให้หมู พยายามลองเบิ่งมันสิมานบ่ เล็บสาก็ได้
ฮะ
เพื่อสาก็ได้
เขามาถ่าเจ้าอะไรถ่าอยู่ผูก
โอ้ ทาไปเพื่ออยู่ภูคนบ่ทาอยู่พี่
โยกไปจาก
ไปไป พี่ตาดอนมาแล้วเราจะได้ไปต่อทุกคนเลย ทางกะไปเบิ่งเดียว บอลเลอมันเนี้ยบอลเลออันสบาย คือเลยสบายแล้วแหละเบิกนะ โอ้ถือว่าน้ำยังบ่แห้งอยู่ทุกคนเลยนี่ ก็ต้อง ว่าแถวนี้ไปทางไหนนี่ ขี้ตม <laughs> ข้าขี้ตมโลด
หากี่ต้ม
เอ้ยน้อยมีอื่นมาได้มาได้ช่วยได้วะ
รถต่ำเลย
รถเขาต่ำรถตะดอนสูงทุกคนเลย ตะดอนวิทย์เฮา ค่าน้อยนึงทีนี้ อ่ะจะได้ไปต่อวันนี้ทางก็ถือว่าบ่อนเนี้ยก็มีบ่อนสบายก็มี เขาเจ้าบุท่านแปลงทางนะบ้าน ระหว่างบ้านต่อบ้านนะ เราจะได้ไปต่อ ไปฮอดมันนี่บกคำเนอะทุกคนเลยมันนี่นะ ปลาทางเป็นตะลุขนาดเลย ก็หนำก็ถือว่าแห้งคักอยู่ทุกคนเลย รถอีตาดอนมาเลย เริ่มเป็นสาก็ได้ ฮะ
แวะซื้อน้ำอ้อยหน้าให้เจ้า
ซื้อแล้วไหมนะ
อืม
ฮะไปก่อนสานะ เดี๋ยวไปต่อทุกคนนะวันนี้
ไล่บริทัน
ถ้าเดียวแล้วว่าก็ให้มีเบรก <laughs> จิเล่รถแห้งนะ คือพระ เน่แม่นจิเล็ดเลยล่ะ ตายเลยแล้วน่ะ ย่างไปจ้าปะนี่
อ้าตะ
ได้แล้วป่ะ
บ่ได้มาโยมาโย
มันอยู่ไม่ได้ได้เพื่ออยู่ได้
โอ้ยถอยลงพลุมกูอีกปะนะ
ขึ้นมาแล้วนะ
แม่นขึ้นหันก็ดีมันแต่เก่าไม่แต่ขึ้นหัน
ไป โอ้รถบีแห้งวันนี้ก็เอามา รถบีแห้งนี่ดอรถจอย เล่หมูผ่าขึ้นทางนึงบ่ขึ้น
มันใส่ขานี่แหละมันยากมัน
มีแห้งดีดอรถจอยเนาะ เจ้ามาไอ้เพื่อแบบนี้นะ ฮู้ ตายเลยเลยบัดนี้ ไป
มันเหยียบมัน อันนี้บ่ได้
อ๋ออ๋อ
บ่ได้ยัง
ได้ยัง ฮะ
บ่ได้
บ่ได้
ได้แต่กระเต
ได้มาสองโต
ไปนำบวาดแต่กี้ชนเองไปนำบวาดนะ
อืม
หมู่พอจะบ่ได้มาไหล
พอ
ยิงกับไปทื่อ
อ่าอันนั้นแหละมันกี้ชนเองนะยิงมีถือ่
บ ยิงไรก้นมัน
อ่าแบบนั้นบ่ได้กินยอน
ยิ่งยิ่งก้นมัน
เจอผู้หนึงจ้ะ
ยิงนกกินมาให้ฮัน
โอ้มัน
ก็บ่นำไอ้หน้านี่
เออ
มา
อ่ะบ่ไม่บ่น้ำอนามาโลดเอ็ดดีได้พาลมได้
เขาหมักแล้วเนาะ
ท่าน
อาว่าแต่แกมนะนี่
โอ้
ยังเนี่ยแก้วนะ
ไปชิงหน้าได้
เออเอาไหม
พี่เลย
ปิ้งชุกละ
จริงนะ
อ่ะ
ลุกนะ
เอามาแก้ม
ไปชึงหมพูดนะเฮ้ยพูดนะพู
โอ้
ถอยพูดไป
นั่งบอกกันอยู่หันไป
เออ โอ้ย พี่เลยนี่นะ
ไปชิงหน้า
เอามาแต่เช้า
เอามาตะป้าพะละแต่ผาดกองอ่างวานนี่
อย่าไปลากข้างเลิง
เออพี่ได้ได้เลยนะ
ปิ้งงูสิงหน้า เอาตอนใหญ่ๆนะมานะ
หมดเท่านั้นได้
หมดตอนนั้นมาเต็มทกนะมามา
อ่ะ
หมดเท่านั้นใหญ่นะ
ได้ไปเลยเมื่อตอนกลางคืนนะ
เมื่อตอนเมได้นี่ได้
ตอนกลางคืนนะได้ไปเลย
เอ อ
หนูวายเมา
ดูว่าเมา โอ้ได้แตะวายเมาไว้แล้วดิเนาะ
เดี๋ยวเอาเมื่อตอนเมีย วายเมา
กระแตตัวนึง
อืม
หัวจักได้แผนการอาศัยว่าให้เมียกินวายเมาแล้วมีและแผนการนะ
เออสับสิเมาติ นะจะได้ไปต่อเขากะเฮ้ย
นะเดี๋ยวไป
อืม
ไปต่อวันนี้เขากะ
เอารถมาแต่เพื่อนนี่นะ
มาบ้าน
ไปน้ำมวาดได้แล้วกินแหนงนะ ได้กินแต่กระแตนูเมาแหละ ไปเราเท่าปลาเราได้หมูป่าเราได้
เยอะปลากินแล้วรอบก้อนนี่กินแต่ปลา
เออ ไปเฮาก็ได้ไปต่อไปเลยทุกคนเลย พบเขาบวาดเป็นกับในพานกอง ทางก็คือละสบายเลยทุกคนเลยเข้ามาฮอดพีแล้วนะ มันยะแต่ขาบานบานเนาหันมาหาบาจิกแ <laughs> ตลอดจะล้มเลย ตลอดพารถลม
ลากวะ
<laughs> เดี๋ยว โซ่กักแดเลยดอโอ้ย ไปต่อทุกคนเลย ทางก็ถือว่าเนี้ยแน่ บ่ได้มันแห้งแล้วกะเพราะว่าดินทรายทุกคนมันสิเจิด
กูซ่านะ
<laughs> มาแล้วพารถลมดูกรอ
บอกเขาเมื่อทาจะเลยนี่นะไป้ไว้
โอ ย ตายดอพารถลมดูกรอดิ ว่าหางหอนออกตู้ทุกคนเลย มื้อยามฝนนะน้ำเต็มเบิดนี่นะ รถไถตายสองสามคันผู้ใดอยู่นี่ได้น้ำ ฮ่าฮ่าฮ่าล้มละ
รถแห้งนะ
โอ้ย เอาพักกระเมกก่อนนี่กินก้อยปลานี่ ปลาตัวนอนเลย ปลาตัวเธอไปนี่ได้ก่อนพักกระเมกก็ถือว่าได้หลายเติบทุกคนเลย ไปเธอมีลาบ มีก้อยเราก็จะได้กินกับเลย อิตาดอนว่าอยู่ทางนาแห้งหลายว่าห้อยโดนน้อย ไปเราจะได้ไปต่อปะนี่ แต่ดอนเฮาเอาหมด <laughs> โหดหนึ่งเข้า เห็นบ่อยมันโปะกินเวลา อย่าโปะกินเวลา ฮึ โอ้เสียงเรื่องกลางๆเจ เป็นชอบพุ่นบ่
เดี๋ยว ทั้งหัวทั้งหมออยู่นี่นะ
อืม เอาหมอเอามวยแล้วก็ไปต่อ ไปเลย จากคนอาดอนพาไปนอนที่ใช้ทุกคนเลย ฮะไปเจอกันอยู่ตะบอนบัดนี้โอ้ทางก็ถือว่า มีมีขี้ตมแต่เป็นคุ้มทุกคนเลยกรุบกรุบกริบโอ้ โอ้ยนอนนี่เขานอนแล้ว ที่ใช้เขาบวาดหากระมือบ่จักกันเลยนะ ตอนนี้เขาบวาดหากระมือทุกคนเลยเขาก็จะย้ายไปผู้ ผู้ตะดอนไปก่อนเลยย้ายไปนอนอยู่พุ่นเขาก็ ตอนนี้เขาหาเขาเจ้าหากระมือนะเมื่อเช้านี่นะไฟไฟก็ยังควันชูๆอยู่ อืมนอนนอนนี่บ่
ผูกเปซะ
นอนคิดินดานนี่แล้วแหละ มาตอนนี้ก็คำมาเลยทุกคนเลยพูดตะเวนนะ สามโมงเกือบสี่โมงแล้วปะจัก
ว่าตะเวนนะ
ฮะ อะกูกูกู
ปะ
ไปทั้งเลย ไปนอนเชอ
ง่ายบอล มันบ่มีบอลผูกอู
เอามาช่วงนี้นี่ มีแต่นอนโห้ยทุกคนเลย หากินสะดวกสบายหาป่า ส่วนหลายหาป่านะไปหายิ่งหา การหายืงก็ คือสีบ่ปานใดนะ มันเพราะว่ายามนี้บ่ตองดัง เนื้อมันสิได้ยินเสียงเฮาง่ายกว่า ยามพลเจอ มันหายิ่งง่ายแน่มันใบตองบ่ดัง เฮาสิหานอนโหยเสื้อมอง สูงสูงนี่นะ นอนนี่บ่ ไปนอนหั่น
ผูกเป้ได้
ผู้ใดจักอ่านเปนะ
อันนึงสำหรับคอยระยะนะ
ไปเริ่มเป็นโจกเราพารถลบอีลาพอดี
ถ้าลงมาได้ละ
<laughs> จึงเธอแล้วฮอดบ่ซิบเจ้าได้ บ่ โอ้ยลงน้ำคือควายมันดีแล้ว
มันเอาพาขับลง
วายวาย ถ้าสิมานอนนี่ทุกคนเลย คือน้ำเนี่ย ฮ่าโก้ยเมยเมย มาฮอนแล้วก็ดังไฟไว้ทุกคนเลย แล้วจะไปหาอยู่หากิน ดังไฟก่อน
นั่นก็ไฟกับบ่ได้มาอีก
มาฮอนแล้วเราก็ดังไฟไว้ทุกคนเลย เข้มน้ำนี่โลดนี่น้ำกะ ป้าสบายพักเม็กกระลายเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
ยากปากกระเบน
เฮาจะได้ไปหาเสื้อมองบ่
อืม
ไปหาเสื้อมองไหลปลาซิวเนาะ
อืมพอได้กินแรง
เออไหลปลาซิวมากินแรง มองนี่บ่ซื้อนะ
อืม มานถ้าได้มองนี่ได้
เพิ่งเยอะทั้งหมด
ต้มน้ำกาแฟก็ เมื่อย
ว่าต่อ
แหมมาดิ
หามันอู่ก่อน โอ้ใช้ลมหนาวเลยมือไงเนาะ คุณบอกนี่
ลมนี่
รัฐบาลครับพี่ดาว
มัน ประเภทหมูเนี่ยบ่อยากได้ยิงมันมันผิดกลิ่น
ลมแห้ง
นังไฟลุกๆหนาวกับแรง
โอ้ ตัวน้ำเราแล้ว
ปืนโขน
รอขาคอนี่ท่านหนาวลมพิพัดอยู่น้ำปู
เปกับบาง หาเปบางอันเพิ่น ไป
หมดละ
มาล่ะ
หมดไปก็ต้องมาช่วยนะหมดเลย
ล้างน้ำตาลก่อน กระบวนให้น้ำตาลเปื่อย มันหวานโพดน้ำตาลเปื่อย
ทีนี้ก็ได้มีหอนกูก็ก็เครื่องโทยโหลด กินจะโทยโหลดนะครับ
นี่จังได้ลายกินจนอิ่ม <laughs> แต่ละลายเนี่ยก็อิ่ม
มีถอนไหมต้องมองก่อนทุกคนเลยไปเซมองไว้ ไปเช้าได้ยาม
ใส่ระยามมื้อแลงนี่โลดได้
ยามเลาะมาไปเช้าแล้วก็ ยามไหม อ๋อ อยู่กรอบนี่ เฉลยชนมัน
มองบ่มีสนได้มองนี่ได้
มันชนมันชอบง่ายดอก ไปไปชนมันไป ตอนนี้ก็สางมองแล้วแล้วทุกคนเลยเราก็สิได้ไปหาซื้อมองแล้วก็ การเลาะมานำแรงนะแล้วก็ยามมองเลาะมาการนำตอนนี้ก็ไปก่อนพูดแล้วไปซื้อตากระแดงบ่ ซื้อตากระแดงพูดเนาะปลามันยังหลาย ค่ะเลาะไปเลยบัดนี้ เราก็เลาะไปหาซื้อมองก็ทุกคนเลย
อากาศได้นะมื้อนี้นะ
ตอนนี้ก็ค่ำมาแล้วจะเป็นประมาณห้าโมง กูกูกู มาคนนี้ก็ไอ้ตะดอนเป็นไปยามเหี่ยวทุกคนเลยเราก็ได้ย่างไปทาพูดแหละ บอน สิเชื่อมองตากระแดง นี่นะ ไอ้ตาดอนไปยามเหี่ยวหมู โอ้บ่พอเองเลยทุกคนเลยมีแต่ลม ลมแห้งเลยทั้งๆนะ อ๋อตัวหมูรุดนะทุกคนเลย คนนะ จะมันดูดกินไปช่างผู้อ๋อ อ๋อแถวนี้ลายเลย ดูดกินโฮก่อย ตามกลางดานนี่ ว่ามันดูดหลายเลยทุกคนเลย โอ้ลูกลาง โอ้มาหอดตาดกระเดกเลยทุกคนเลย โอ้ปลากระลายเลยนะพูดนะ ปอเชี่ยวปลานะ น้ำจะพืชวังวังวังเลย ถ้าตรอดมาก่อนเฮาเสื้อมอง เสื้อมองแล้วแล้วยาม ก็น้ำยังไหลอยู่ทุกคนเลย ยามนี่ก็ น้ำนะ โอ้ปลากระลายนะทุกคนเลยดุกดักดุกดักเลย แถวนี้ปลาลาย อืมตอนนี้ก็มืดแล้วทุกคนเลยมองเขาก็ซื้อแล้วแหละ จะน้อยเขายามยามแล้วก็ มือหากินแรงเลย มันนี้นะ แล้วก็การเลาะมือแน่ อืมแต่เฮามานี่ก็ไกลเติบนะตาบอนเฮานอนมาหาตากระแดง เฮานอนอยู่พูนห้วยติวเฮานอนนะเออ นี่เฮามา เสื้อมองอยู่พี่แล้วก็การเลาะมือเลย เออตอนนี้ก็มืดแล้วทุกคนเลยเฮาก็เลาะไปหาการปลาแล้วก็ยามมองนํ อืม การแถวตื้นๆนี่แหละ ปลากัน น้ำไหล หาพันเนาะ อืมตอนนี้เขาก็มาฮอตบอลเลยทุกคนเลยปลาเขาก็ถือว่าได้หลายตัวเลย อย่ามองเนี่ย การป้าตัวประสูตรนี่นะ
ใส่เกลือนะ
เกิดก็อยู่นี่เลยนี่ หามน้ำก่อนทงเซอร์เปะอยู่เดี๋ยวนี้ เกิดก็อยู่นี่แหละเด้อ เอาไปหาอาบน้ำก่อน อืมต่อ อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน เฮ้ยเลิกปิ้งกับปลาเขาหน่อย
อืมบิ่งเอา
ปิ้งได้กินไว้เนาะ
อืม
อยู่ข้าวละ
จะไหวบ่ไหวจีเอาพร้อมนะ
จี
โย
เนาะ
กินก่อนมีของแห้งบัดนี้
โตปรากฏ โต เป็นแสบขนาดเลย อิ่มแล้วเปล่า ฮะ
พักก่อน
โอ้ย ปีกปลาก่อนตำแจ่วครับ ปีกปลาเขาก็ได้หลายปีงเติมได้ทุกคนเลยได้สี่ปีง ตัวนี้ตัวใหญ่มองใหญ่ก็มีเด้ มาตำแจ่วกันวันนี้ พอดีปีกปลาสุกตำแจ่วแล้ว แจ่วก่อน บีบมะนาวใส่ อืมปีกปลากะทัดสุกอยู่ทุกคนเลย อืมปีกปลาคือเลยชุกมาแล้วทุกคนเลยเอากินข้าวก่อนหิวข้าวแล้วตัวนี้กะ อืมเดี๋ยวปลาชีปิ้ง เอากินข้าวก่อนเจียวกับข้าวตำแล้วละพู ขอปีกปลาก่อน อ๋อตัว ปีกป่า ตำเจียวชิบหอมมะนาวโอ้ชุดยอดแล้วนี่ เป็นแล้ว
เมื่อยย่าง
อ๋อยางไปที่เลยดิ นี่ข้าวเอา โอ้ย มาทุกคนกินข้าวแรกคำเดียวมานี่ปิ้งปลานี่ ตัวมือใหญ่เลย กับเจียวมะนาว อ่าตบ อันแม่นทำไอ้นานะ
เอามา
เอาหรือเปล่า
เอาละ
เอาน้ำไอ้นา อืม อืมแล้วก็เมฆมาทางเหี่ยวมาละ
นี่น้ำบอลก็อึดยายังพกเม
ว่าเอาตัวนั้นมาทางยิงแสบ
ตัวประมาณน้ำทางบ่แซ่บบ่
กินปลากดรู้ได้แสบได้ ปีปลากด อืม อืม
เสียงนั้น
อืม โอเค อ่ะโอเคทุกคนเลยตอนนี้เราก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วนะมื้อนี้ถือว่ามานำทางกะ ทางก็ถือว่าโอ้ยังยะเติบคันขี่รถจักรนะ รถไถกะ พอมาได้ มาแล้วก็ไปหาซื้อหม้องแล้วก็การนำมื้อนี้นะถือว่าได้ปลากะ หลายเติบพอได้กินแรง อ่ะมาวันนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงนี้คลิปหน้าพอเดี๋ยวไม่ขอบใจที่ติดตามเลยครับชม